มาต่อที่เรื่องราวของน้องเมรัชนกอินทนนท์ครับนักแบดมินตันไทยครับที่ได้ตั๋วลุยโอลิมปิก 4 สมัยครับหวังใช้ประสบการณ์คว้าเหรียญรางวัลที่ปารีสเกมให้ได้ติดตามได้จากรายงานครับ
ภารกิจล่าเหรียญโอลิมปิกเกม 2024 แบดมินตันเป็นหนึ่งในกีฬาที่ประเทศไทย คว้าโควต้าเข้าร่วมในศึกปารีสเกมที่ประเทศฝรั่งเศสกลางปีนี้ด้วยนะคะ โดยได้ตั๋วไปทั้งหมด 9 คนจาก 5 ประเภท ได้แก่ชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่ และคู่ผสม สร้างประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี นับตั้งแต่โอลิมปิกปี 2004 ที่กรุงเอเธนประเทศกรีซที่ทัพนักตบลูกขนไก่แดนสยาม ได้ตั๋วไปลุยมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติ ครบทุกประเภท จากรายชื่อมีพี่ใหญ่จอมเก๋า น้องเมรัชนกอินทนนท์มือ 12 ของโลกและเป็นมือหนึ่งของไทยในประเภทหญิงเดี่ยว ได้ตั๋วไปล่าเหรียญสมัยที่ 4 ติดต่อกันค่ะ โดยความพร้อมของเธอนับตั้งแต่ปลดล็อกคว้าแชมป์แบดมินตันในศึก HSBC BWF World Tour ระดับ 300 รายการมาดริดสเปนมาสเตอร์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำให้สภาพร่างกายและจิตใจตอนนี้ดีขึ้นมาก ส่วนแผนการเตรียมโอลิมปิกจากนี้ยังคงเดินสายแข่งขันไปเรื่อยๆ จนถึงรายการอินโดนีเซียโอเพ่นจากนั้นอาจจะต้องมีการพักเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด ซึ่งเธอก็ยอมรับนะคะว่าการวางสายเป็นสิ่งสำคัญ หากหวังที่จะคว้าแชมป์เรื่องโชคชะตาเรื่องดวงก็มีผลเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญเลย พยายามรักษาสภาพร่างกายไม่ให้บาดเจ็บ
ก็สภาพร่างกายตอนนี้ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งที่ตัวเองก็พยายามแบบเรียกถึงความมั่นใจของตัวเอง แล้วก็พยายามรักษาสภาพร่างกายไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บให้แบบ คือไม่อยากให้มันเกิดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะก็สำหรับรายการ Thailand Open ก็เป็นหนึ่งรายการที่เมย์คิดว่าก็เป็นหนึ่งรายการที่เราก็อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ทุกครั้งที่เราลงแข่งอะค่ะก็ มีความกดดันก็มันมีแน่นอนค่ะเราก็ในความรู้สึกเมย์คืออยากทำให้ดีที่สุด ก็ไม่อยากที่จะไป pressure ตัวเองหรือว่าหวังกับตัวเองมาก แบบเท่าที่ผ่านมาหรืออะไรก็คิดว่าตีให้มีความสุข แล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบว่า มันไม่ใช่ที่จะแบบว่าตอบว่าเป็นแบบประสบการณ์ของตัวเมย์เองแล้วเมย์คิดว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในทุกสถานการณ์ที่เราต้องเจอค่ะ
สำหรับรัชนกอินทนนท์ประสบความสำเร็จมากมายในวงการนะคะ คว้าแชมป์อาชีพไม่ต่ำกว่า 20 รายการ ได้แชมป์โลกแชมป์เอเชียอย่างละ1สมัย แถมยังเคยก้าวขึ้นไปครองมือหนึ่งของโลกเมื่อปี 2016 เหลือเป้าหมายสูงสุดที่ยังต้องตามล่าอยู่ คือเหรียญรางวัลโอลิมปิกมาคล้องคอ ที่ผ่านมาเธอสามารถเข้าร่วมมาได้แล้ว 3 สมัยค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกปี 2012 ที่อังกฤษ ต่อด้วยปี 2016 ที่บราซิล ปี 2020 ที่โตเกียวญี่ปุ่น ผลงานดีสุดคือผ่านเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในลอนดอนเกมส์กับโตเกียวเกมส์ และคราวนี้ในศึกปารีสเกมที่ฝรั่งเศส เธอคิดว่าน่าจะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของตัวเองแล้ว เชื่อว่าต้องทุ่มสุดตัวทั้งกายและใจอย่างแน่นอน เพื่อเป้าหมายสูงสุดในชีวิต เดินหน้าทำตามความฝันใหญ่ของตัวเองของครอบครัวและของประเทศชาติ โสภิต ทุยเวียง รายงานค่ะ